ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้ผุดพ้น
กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุเขว้า อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แรกเริ่มเกิดจากการสนับสนุนของสำนักงานเกษตรอำเภอพระทองคำ ผ่านความเห็นชอบของโรงเรียนและชุมชน ซึ่งได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาความรู้และส่งเสริมทักษะทางการเกษตร ให้กับนักเรียนระดับประถมศึกษา เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ปัจจุบัน กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุเขว้า พัฒนาสมาชิกอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น โดยได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงานของกลุ่ม และมีการผสมผสานการถ่ายทอดความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน ร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ผ่านวิทยากรที่หลากหลาย เป็นการเชื่อมโยงความรู้ที่ประสบความสำเร็จของคนในชุมชน ให้เข้ากับความรู้ในศาสตร์ปัจจุบัน การดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม จะมีการประชุมสภายุวเกษตรกร เพื่อวางแผน สร้างข้อตกลงและระเบียบในการทำกิจกรรมกลุ่ม โดยสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรทุกคน จะมีหน้าที่รับผิดชอบ และร่วมแรงร่วมใจในการคิด ลงมือปฏิบัติ แก้ปัญหา และสรุปผลการดำเนินงาน มีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาศักยภาพของผู้นำกลุ่มยุวเกษตรกร ผ่านเวทีต่างๆ ตั้งแต่ระดับชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด และระดับประเทศ การดำเนินงานกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุเขว้า ประกอบด้วย สาม งาน ได้แก่ งานรวม งานกลุ่มย่อย และงานส่วนบุคคลดังนี้ งานรวมประกอบด้วย กิจกรรมการทำปุ๋ยหมักและชีวพันธุ์ กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมการปลูกข้าว กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน และกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม งานกลุ่มย่อยประกอบด้วย กิจกรรมการปลูกผักได้แก่ การปลูกผักพระราชทาน การปลูกผักหวาน การปลูกมะเขือ และผักอายุสั้นตามฤดูกาล กิจกรรมการปลูกไม้ผลได้แก่ ลำไย มะม่วง แก้วมังกร กล้วยน้ำว้า มะละกอ หม่อน และมะนาว กิจกรรมการเลี้ยงเห็ดนางฟ้ามีสองชนิดคือ เห็ดนางฟ้าภูฐาน และเห็ดนางฟ้าฮังการี กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุกในบ่อดิน กิจกรรมการเลี้ยงไก่พันไข่สองแบบได้แก่ แบบโรงเรือนกรงตับ และแบบโรงเรือนปล่อย งานส่วนบุคคล สมาชิกยุวเกษตรกรนำความรู้ที่ได้จากการลงมือปฏิบัติงาน ไปใช้ทำงานที่ตนเองชอบและสนใจ เช่น การปลูกผัก การเลี้ยงไก่ การปลูกไม้ผล การปลูกผักหวาน เป็นต้น การจัดการผลผลิตของกลุ่ม ดำเนินการผ่านกระบวนการสหกรณ์เพื่อจัดจำหน่ายสินค้า มีการแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า เช่น การทำแหนมเห็ด การทำน้ำพริกกล้วยฉาบ การทำเห็ดหยอง การทำไข่ไก่เค็ม และมีการสร้างตลาดออนไลน์ โดยการถ่ายทอดสด เพื่อเพิ่มช่องทางในการจัดการสินค้าและผลผลิตของสมาชิก ให้มีความหลากหลายยิ่งขึ้น มีการจัดหาทุนและบริหารจัดการทุน เพื่อให้เกิดการพัฒนาการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การเข้าร่วมโครงการและขอสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ของมูลนิธิโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหอย โครงการ Connect อี ดี ของ ซี พี Group สนับสนุนการเลี้ยงไก่ การประสานงานกับสำนักงานเกษตรอำเภอและจังหวัด เพื่อสนับสนุนวิทยากรให้ความรู้ด้านการเกษตร จากหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง การเป็นเครือข่ายกับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองหอย และยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์อำเภอพระทองคำ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา กลุ่มยุวเกษตรกรตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างแหล่งอาหาร จึงได้เข้าร่วมโครงการเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อสร้างแหล่งอาหารให้กับโรงเรียนและชุมชน มีการเก็บสำรองและคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ เพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิกและคนในชุมชน ให้สามารถเข้าถึงแหล่งอาหารได้มากขึ้น และจากกิจกรรมออมทรัพย์ของกลุ่มยุวเกษตรกรทุกวันศุกร์ ทำให้สมาชิกได้นำเงินไปใช้จ่ายในกิจกรรมงานส่วนบุคคล สามารถแบ่งเบาภาระและช่วยเหลือผู้ปกครองที่ขาดรายได้ในช่วงนี้ กลุ่มยุวเกษตรกรจึงเป็นทั้งแหล่งอาหารของชุมชน แหล่งรวบรวมความรู้และตัวอย่างการทำการเกษตร เป็นการผนึกกำลังของกลุ่มยุวเกษตรกรและชุมชน เพื่อผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน นอกจากนี้ กลุ่มยุวเกษตรกรยังใช้สื่อสังคมออนไลน์ และแพลตฟอร์มต่างๆให้เกิดประโยชน์ เช่น การประชุมสภายุวเกษตรกรผ่าน ไลน์ Meeting การจัดจำหน่ายสินค้าผ่านเพจ เฟซบุ๊ก การไลฟ์สดขายสินค้า เพื่อให้สมาชิกได้มีช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าที่หลากหลาย ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของตลาดในยุคปัจจุบัน และฝึกความกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ของสมาชิก กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุเขว้า มีกระบวนการผลิตทุกกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเอื้อต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มุ่งเน้นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ ผลผลิตดี ชีวีมีสุข เช่น การใช้ปุ๋ยอินทรีย์และสารชีวพันธุ์ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย สร้างความภูมิใจทั้งต่อตัวสมาชิกเองและผู้เกี่ยวข้อง ให้สมกับมติประจำใจของกลุ่มยุวเกษตรกรที่กล่าวไว้ว่า เรียนจากการทำจริง และจะทำให้ดียิ่งกว่าดีที่สุด
ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทย อุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายจงอย่านิ่งนอน รวมแรงใจพดุงไว้ให้บวร ทรัพยากรเกษตรกร